สวัสดีค่ะ จับตาเจ๊นุชบางเตย แม่ค้าออนไลน์คนดัง คนสนิทแม่ตั๊กป๋าเบียร์ เตรียมเข้าพบ ปคบ.ให้ปากคำวันนี้เวลา สิบนาฬิกาหรือไม่ คืบหน้าล่าสุดคดีป๋าเบียร์การพล เรืองอาราม แม่ตั๊กกรกนก สุวรรณบุตร ถูกตั้งข้อหา สี่ ข้อหาทั้งฉ้อโกงประชาชน พรบคอมพิวเตอร์ และพรบคุ้มครองผู้บริโภคจากกรณีมีผู้เสียหายที่ซื้อทองรูปพรรณออนไลน์จากร้านทั้งคู่ โพสต์ลงโซเชียล ซึ่งขณะนี้แม่ตั๊กป๋าเบียร์ได้ถูกนำตัวส่งฝากขังเรือนจำเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ล่าสุดมีรายงานข่าวแจ้งว่าเจ๊นุชมือขวาคนสนิทของนางสาวกรกนก เตรียมเพื่อเข้ามาให้ข้อมูลกับพนักงานสอบสวนในวันนี้เวลา สิบนาฬิกาที่ปคบ.สำหรับเจ๊นุชบางเตย เจ๊นุชสาวบางเตย เป็นแม่ค้าออนไลน์คนดังที่มักจะปรากฏตัวเคียงข้างแม่ตั๊กหรือตั๊กกรกนกอยู่เสมอ ทั้งคู่มีความสนิทสนมกันมาก ถึงขั้นที่แม่ตั๊กเคยทุ่มเงินซื้อกำไลข้อมือราคา สองแสน บาท ให้เป็นของขวัญวันเกิดกับเจ๊นุช และรถเปอร์เช่ราคา เก้า ล้านบาท ให้เป็นการเซอร์ไพรส์ และยังบอกอีกว่ารถคันนี้ซื้อให้ด้วยเงินสด โดยหลังๆมาเจ๊นุชเองก็สร้างคอนเทนต์ช่วยเหลือสังคมแจกเงินบริจาคสิ่งของคล้ายกับแม่ตั๊กเช่นกัน ขอขอบคุณแหล่งข่าวทีนิวค่ะ